เช้านี้ทองไทยบวกแรง หนึ่งร้อย บาท สวน gold spot ร่วงทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ Gold Around dot com G O L D A R O U N D วันนี้พุธ สิบหก สิงหาคมนะครับ Go Around ก็ยังมีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับ คลิปนี้เราจะไปดูมุมมองของบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับ เกี่ยวกับการลงทุนทั้งทองคำในประเทศและก็ทองต่างประเทศนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูราคา gold spot กันเลยนะครับ แม้ว่าในเดือนสิงหาคมราคาจะยังคงปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าราคาทองคำในประเทศเช้านี้กลับบวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย บาทนะครับ โดยราคาที่สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวัน ราคาขายออกอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท สิ่งที่ทำให้ราคาทองคำได้ปรับสูงขึ้นมาก็คือเงินบาทนะครับ ได้อ่อนค่ามาที่ สามสิบห้าจุดสี่ห้า บาทต่อดอลลาร์ จากที่อ่อนค่าลงจากวันนี้นะครับ ปิดตลาดที่ระดับ สามสิบห้าจุดสามแปด ดอลลาร์ ส่วนวันนี้คาดว่าเงินบาทจะเคลื่อนไหวในกรอบ สามสิบห้าจุดสามศูนย์ ถึง สามสิบห้าจุดห้าห้า บาทต่อดอลลาร์นะครับ ทางนี้เงินบาทอ่อนค่าเนื่องจากเงินดอลลาร์ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ โดยได้ปัจจัยหนุนจากยอดตัวเลขค้าปลีกของสหรัฐที่ออกมาดีเกินคาด ขณะที่ตลาดก็มีความกังวลเกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจของจีนนะครับ ส่งผลให้มีกระแสเงินทุนระหว่างประเทศไหลออกจากภูมิภาค ส่วนสถานการณ์ในประเทศเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลขณะนี้ก็ยังไม่ชัดเจนมากนะครับ ก็จึงไม่ได้ส่งผลกระทบต่อค่าเงินบาทมากมายนักนะครับ ทางนี้ชายนิงโก bullion มองว่าเงินบาทยังอ่อนค่าต่อเนื่องทำให้ราคาทองคำไทยปรับตัวลดลงไม่มากเท่าที่ควรนะครับ นักลงทุนระยะสั้นที่เข้าซื้อเพื่อเล่นรอบให้แบ่งไม้เข้าซื้อรอราคาย่อตัวนะครับที่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท แล้วก็เผื่ออีกจุดหนึ่งที่ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ กรณีที่ gold spot พักฐานต่ออีกช่วงหรือว่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาชั่วคราวนะครับ ก็สามารถเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรได้ระยะสั้นนะครับ โดยใช้นิ่งโกให้แนวต้านที่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่วนแนวรับอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนราคา gold spot เมื่อวานนี้ก็ยังปิดตลาดลดลงไปอีก ห้า ดอลลาร์นะครับ โดยได้ลงไปแตะจุดต่ำสุดที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ดอลลาร์ ก่อนจะกลับมาปิดตลาดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเอ็ด ดอลลาร์ แม้ว่าจะยังปิดเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ได้นะครับ แต่สถานการณ์โดยรวมก็ยังไม่สู้ดีนักนะครับ เพราะว่าในช่วงดึกคืนนี้ยังต้องติดตามการเปิดเผยรายงานประจำเดือนกรกฎาคมของเฟดนะครับ มาดูกันว่าเจ้าหน้าที่เฟดยังคงจะหนุนให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหรือเปล่านะครับ ปัจจัยหลักที่กดดันราคาทองคำก็ยังเป็นดัชนีดอลลาร์แล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปีที่ยังพุ่งขึ้นอย่างร้อนแรงนะครับ หลังตัวเลขค้าปลีกเดือนกรกฎาคมของสหรัฐที่พุ่งขึ้นทำให้ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดจะยังคงอัตราดอกเบี้ยระดับสูงต่อไปอีกเป็นเวลานานนะครับ อย่างไรก็ดีได้ดูจากข้อมูลล่าสุดของ Fed Watch ทู ของ ซี เอ็ม อี Group นะครับ ก็ได้ชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนักถึง เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ ห้าจุด จุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าศูนย์ ในการประชุมวันที่ สิบเก้า และก็ ยี่สิบ กันยายนนี้นะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศเริ่มจากออสเตรเลียมองว่าภาพรวมใหญ่ของราคาทองคำยังอยู่ในเทรนขาลงนะครับแม้จะมีการ rebound กลับมาบ้างแต่ก็จะเป็นการ rebound เพื่อลงต่อนะครับทางนี้ทองจะกลับมาเป็นขาขึ้นระยะสั้นหากสามารถผ่านแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ดอลลาร์ขึ้นไปได้นะครับโดยมีเป้าหมายถัดไปคือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะครับแล้วก็ทองคำจะมีสัญญาณลงต่อหากหลุดแนวรับสำคัญที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ลงไปนะครับโดยวันนี้ให้รับคาดการณ์ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะครับหากหลุดลงไปก็มีแนวโน้มปรับลงไปต่อที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์นะครับหากไม่หลุดก็อาจมีโอกาสที่จะ rebound กลับมาระยะสั้นนะครับกลยุทธ์การลงทุนยังคงแนะนำการย่อซื้อนะครับส่วนราคาทองคำในประเทศก็จะปรับตัวร่วงลงไม่มากนะครับเนื่องจากได้รับอานิสงส์จากค่าเงินบาทที่อ่อนค่านะครับโดยทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า มีแนวรับที่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ แล้วก็ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน แล้วก็ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทไปดูมุมมองของทาง วาย แอล จี กันบ้างครับ วาย แอล จี มองว่าหลังจากราคาได้ดีดตัวขึ้นมาบ้างก็มีแรงเทขายสลับเข้ามาในระดับที่สูงทีเดียวนะครับราคาก็ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบ sideway down หากราคาไม่สามารถผ่านแนวต้านแรกได้นะครับอาจต้องระวังแรงเทขายเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับ วาย แอล จี แนะนำเสี่ยงเปิดสถานะขายทองคำระยะสั้นครับหากราคาไม่สามารถยืนเหนือแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์สถานะขายตัดขาดทุนหากราคาผ่านแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์แล้วก็รอทยอยเปลี่ยนสถานะขายทองคำไรหากราคาปรับตัวลงไม่หลุดแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์นะครับด้าน เอ อาร์ อาร์ Gold Trading ระบุว่าเริ่มมีสัญญาณแรกของการเคลื่อนที่ออกด้านข้างเหนือแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะครับนักลงทุนอาจรอซื้อเมื่อราคายืนอยู่เหนือเส้นแนวโน้มขาลงได้สำเร็จนะครับหรือหากรับความเสี่ยงได้สูงอาจจะพิจารณาเข้าซื้อบางส่วนตามแนวรับนะครับแล้วก็ขายทองคำเมื่อราคาดีดตัวประมาณ สิบ ดอลลาร์จากจุดที่ซื้อนะครับโดยพิจารณาตัดขาดทุนหากราคามีการปรับฐานลงต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้นับรายวันที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์นะครับทองไทยก็ยังวิ่งสวนกับราคา gold spot นะครับเงินบาทยังมีแนวโน้มอ่อนค่าเรื่อยๆนะครับตอนนี้มา สามสิบห้าจุดสี่ห้า ยังมีเป้าหมายที่เคยทำ new high ไว้ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดสอง นะครับลองไปดูว่าจะไปถึงจุดนั้นหรือเปล่าหรือจะทะลุไปได้นะครับก็ทำให้ราคาทองไทยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับอย่างไรก็ดีถ้า gold spot ยังคงร่วงลงอีกหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับราคาทองคำไทยก็อาจจะลงไม่มากก็ยังถือเป็นโอกาสดีสำหรับนักลงทุนทองคำไทยนะครับหรือว่าถ้าจะรอไปได้แถว สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ก็จะเป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับก็นี่ก็คือข้อมูลที่ทางโกลาวหยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้นะครับถ้าชื่นชอบฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองคำในประเทศที่สนับสนุนการดำเนินงานของโกลาวมาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัดบริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดจำกัดบริษัทออสซิลิจำกัดบริษัทชายนิ่งโก bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกจิวเวลรี่จำกัดบริษัท ที ดี ซี โกจำกัดแล้วก็บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ